สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
น้องอะไรครับ
น้องตีน่า
เด็กชายอะไร
เด็กชายพิทยาสุขกิจ
วันนี้มีอะไรมาให้ดู
ได้ท่านจับปูน
ไททันจับปูนโอ้โห ตัวนี้เท่จังเลย ใช่ไหม เออ ต่อยากไหมตัวนี้
อยาก
อ๋อ ตอนนั้นเราต่อกี่คน สองหรือสาม
สามอย่าง
มีใครบ้าง
พี่เกลกับซีนอนกับพ่อมันทำเองได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ หมุนได้ด้วยเหรอ ทำอะไรได้อีก
แล้วก็พ่อเมื่อกี้รถสุบ้ารุ่นเก่า
อือหืออื้อหือ่เท่จังเลย
นี ก็นี่ แล้วก็นี่
ครับ ข้างตรงกลางก็น่าจะหมุนได้ใช่ไหม
แล้วก็นี่
อ่าหมุนได้
ดูได้
โอ้โหตัวนี้ต่ออย่างยาก แต่ก็เท่จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
เอออย่างเท่เลย
โอเค
ไหนพาเพื่อนๆไปดูคอลเลกชันตัวเองได้มีตัวไหนบ้าง ไหนตัวเองจะไปตั้งตรงไหนไปตั้งดูสิ
นี่ไงตัวนี้
อือหืออ๋อนั่นตัวอะไรนะเอาเปิดแฟลชกัน
ไททันมาริกาแมน
อ๋อไททันอเมริกาก็สวยแล้วตัวนี้สีทอง โอ้โหตัวนี้สีแดง โคตรเท่ อื้อหือต่อเองกับมือใช่ไหมครับ
โอ้ย
ยืนไหวไหม
ไม่ไหว
เอาเดี๋ยวพ่อแต่งให้แต่งไหวไหม
เดี๋ยว ตอนก้มหน้า
อืม หางมันยาวอ่ะ
มันยาว
ใช่
ไปถึงแล้วโลก พ่อ ถ้าในการ์ตูนตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมา
ใช่ไหมครับอื้อหืออย่างเท่เลย
พ่อมีตัวนี้ด้วย
ข้างล่างนี่ก็โอ้โหทำไมเขานอนหงายอย่างนั้น
<laughs> ขา
<laughs> ครับ
มันไม่สนิทขามันเล็กนิดเดียว
โอเค bye bye เพื่อนๆก่อน
บาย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 
สวัสดีครับ ผม Zenon Dark Night ครับ โอเค วันนี้เราผมก็มาประกอบนะครับ ตัวเลโก้ตัวอะไรนะ ตัวไททัน หัวสว่านนะครับผม ตัวนี้สวยมากเท่ด้วย แล้วก็ต่อยากด้วยนะครับ วันนี้เราต่อกันช่วยกัน 3 คนนะครับ จะมีผมนะครับ แล้วก็น้องซีนอนทางซ้ายนะครับ เด็กผู้ชาย ทางขวาเนี่ยเป็นน้องเกลนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ผมเป็นหลานผมเองนะครับ ช่วยกันต่อนะ ก็คือขั้นตอนในการต่อเนี่ย ก็จะเลโก้เนี่ยในหนึ่งโมเดลเนี่ยมันจะมีถุงแยกชิ้นส่วนอะไรมาประมาณ 2-3 ถุงนะครับ ผมก็จะแกะเททีละถุง แล้วก็เอาแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย แยกออกจากกันนะครับ ก็คือชิ้นไหนที่เหมือนกันก็เอาไปรวมกันไว้เป็นชิ้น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 นะครับ น้องเกลนี่เรียงสวยมาก <laughs> เรียงทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากสวยงามมากนะครับ ส่วนผมก็ เรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับ ลูกชายผมก็คล้ายๆกันนะครับผม เราก็ช่วยกันประกอบนะ แต่ว่าก่อนที่จะประกอบต้องแยกชิ้นส่วนให้มัน ออกจากกันให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือชิ้นไหนเหมือนกันก็เอาไปรวมกันไว้นะครับ เป็นชิ้นเป็นอย่างเป็นอย่างไปนะครับ ตอนหาชิ้นส่วนมันจะง่ายนะครับ ก็เป็นการฝึกสมาธินะครับ ผม ฝึกความอดทนนะครับ ฝึก ฝึกสมาธิความอดทนแล้วก็หลายๆอย่างนะในการต่อเลโก้นะครับ เรื่องของเวลานะครับผมเรื่องของ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเรื่องของการสังเกตนะครับเพราะถ้าเราต่อผิดเนี่ย เพราะถ้าเราต่อผิดจากรูปอะครับผิดจากตัวอย่างครับ มันจะต้องแก้ใหม่เกือบหมดเลยนะครับมันต้องแก้ใหม่หมดเลยดังนั้นมันต้องตามตัวอย่างเป๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะๆให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ย ขนาดแยกอะไรขนาดนี้บางทีเขาผู้ผลิตเนี่ยก็ บางชิ้นส่วนก็หายไปก็มีนะมีมาไม่ครบก็มีนะครับ เจอในหลายตัวนะแต่ว่าบางตัวก็ให้มาเกินก็มีนะครับให้มาเกินไม่มีปัญหาครับแต่ให้มาไม่ครบนี่โอ้โห ก็ต้องไปหาสั่งชิ้นที่มันหายไปนะครับหรือชิ้นอื่นมาทดแทนให้ได้นะครับ มันถึงจะประกอบได้ตามตัวอย่างเป๊ะๆนะครับ ผมก็เริ่มแล้วครับแยกอะไรเสร็จแล้วนะครับแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มประกอบนะครับก็เริ่มตามคู่มือเนี่ย คู่มือก็จะ มันก็จะบอกนะครับว่าเริ่มจากชิ้นไหนก่อนมันจะมีลำดับบอกนะครับแล้วก็พอเราแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะให้น้องๆดูนะครับว่า ต่อไปเนี้ยเอาชิ้นนี้นะหาช่วยหน่อยเขาก็จะหาช่วยเราเขาก็จะบอกว่าเอ้ยตรงนี้ชิ้นนี้เราเคยเก็บไว้ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็จะ ช่วยเป็นการฝึกพวกเขาด้วยไปในตัวนะครับ ฝึกว่า จากการจำการสังเกตนะครับการหาการอดทน นะครับอดทนรอนะครับเพราะว่า เลโก้ตัวหนึ่งไม่ได้ต่อวันเดียวเสร็จนะครับ ผมต้องต่อประมาณ 1-3 วันนะครับแต่คราวนี้เนี่ย1-3 วันนี้ไม่ใช่ต่อเนื่องกันนะครับก็คือสมมุติต่อวันนี้วันจันทร์นู่นแหละครับ วันพุธวันพฤหัสนะครับวันไหนว่างนะครับถึงจะได้กลับมาต่ออีกเนี่ยพอต่อเสร็จแล้วครับ ก็ ดูเท่เลยดูดิมีอาวุธหางก็มีอาวุธด้านหลัง บนหัวโอ้โหอาวุธเพียบเลยด้านหน้านะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวที่เท่มากนะครับผม ขาเขออะไรก็ดูแข็งแรงนะครับผมโอเคก็จบไปกับการต่อเลโก้นะครับกับน้องซีนอนแล้วก็น้องสเกลนะครับผมกับผม Zenon Dark Night ครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีน้องๆด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ